แม่
เอา
เจ้ามาเฮ็ดหยังอยู่นี่
โอ้ยนางกูมาเบิ่งลำมันแหม
โอ้เบิ่งเฮ็ดหยังมันก็อยู่จั่งซี้แหล้ว
มึงไปจังใดบาดนี้
ข้อยมีแนวสิมานำเสนอ
แม่นหยังล่ะ
บ้านเรานั่นเขามีตู้อบไอน้ำแบบใหม่
เฮ้ยอยู่ไส
เอ้าก็อยู่พู้นแหละเดี๋ยวข้อยสิพาเจ้าไปจะปวดไสแหน่นี่ปวดแข้งปวดขาอิหยังอยู่บ่นี่
ฮะ เอา
ปวดอยู่บ่
กูก็บ่ปวดแฮงปานใดดอกนางแต่กูก็อยากเห็นหม่องอบไอน้ำมึงนั่นล่ะ
แอวแอวปวดบ่
บ่บ่บ่นางกูบ่มีหม่องปวดดอกกูหักอยากเบิ่ง
อบไอน้ำมันดีหลายอย่าง
มันเป็นจั่งใด
เอ้าร่างกายเราก็แบบเขาเอิ้นว่าเราเจ็บเราปวดบ่อนใดมันก็สิเฮ็ดให้เราคลายเจ็บคลายปวด
โอ้ กูก็สิลองเบิ่งติล่ะนางมันอยู่ไสก็เดี๋ยวนี้
คันไปนี่เจ้าต้องอบทันที
บ่
แม่นเจ้าเตรียมตัวเลย
นี่ล่ะชุดนี่ล่ะชุดกูสิทำงานนี่แหละกูสิอบเลยย่างย่างมันอยู่ไสนาง
พร้อมแม่นบ่ มามามา นำก้นมานำก้นข้อยมา
ย่างก่อนกู
อยู่นี่ล่ะถ้าเบิ่งนี่ล่ะแม่นี่
ฮะ
นี่ นี่แหละ
อีหยังนี่
เอ้าก็เตาอบไงอบไอน้ำ
โอ้ยนี่บ่
อบสมุนไพร
โอ้ย
นี่แหละ
มันเป็นจั่งซี้บ่
เป็นจั่งซี้อีแม่ลงไปเลย
โอ้ ยอีอันนี้
ลงไปเลย
เบิ่งหน้ากูน่ะแน่น
หน้าเจ้าก็บ่เป็นหยังดอกลงไปโลดมันบ่ได้เกี่ยวกับหน้ากับหยังคันบ่ให้เปลี่ยนฮอดเสื้อผงเสื้อผ้านี่เขาลงไปเลย
โอ้ยไปในชุดทำงานกูเลยบ่
ได้เลยได้เลยลงไปเลย
โอ้
อีหลี
อบโดนปานใดล่ะนางนี่อบโดนปานใด
ประมาณครึ่งชั่วโมง
บ่โอ๊ย
ครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวข้อยสิบอกดอกให้เจ้าลงไปก่อน
บ่
จ้า
อุ้ยมันคือเป็นจั่งซี้ล่ะนาง
โอ้ยรับรองปลอดภัยแม่บ่เป็นหยังลงไปเลย
อุ้ย
เขาอบกันแซว
อีนี่ จะแม่นมึงได้นางเอ้ย
ตัวได้แล้วเออโอ้ยเดี๋ยวสิบอกเด้อเด้อแม่เด้อ
เออมันถึงเวลามึงบอกกูได้นางเด้อ
ถึงเวลาสิเอิ้นเด้อแม่
อุ้ยมันคืออันฮ้อนแท้ละอยู่ในนี่นั่น
โอ้ยมันบ่ฮ้อนดอกเขาก็อบไอน้ำก็แบบนี้ล่ะ
อุ้ยอีอันนี้จะมาสร้างว่าแต่จะแม่นเนาะมึงเนาะจะมึงอยากให้กูเศร้าเจ็บเศร้าปวดเนาะ
ก็ให้ก็ฮักแม่เนาะ
อันกูก็คือจังบ่ปวดแฮงใดกูหักกูหักอยากมาอบนำมึงว่าเพราะว่ามันได้มาแล้วแหม
ก็ต้องอบตัวข้อยก็อบไปแล้วโอ้ยอีกสองนาทีนะแม่ใกล้แล้วใกล้แล้วอืมแม่ข้อยคือมิดสิลีเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ยนางกูอันนี้อบไอ้นางมึงว่านั่นล่ะ
โอ้ย อ้าวได้เวลาออกมาได้แล้วแม่
โอ้ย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 
ออกมาเด้อ
กูคือจามแท้นาง
เนี่ย เป็นจั่งใดล่ะแม่
กูโอ้ย
แน่
โอ้ย
อุ๊ย
อันขี้ฝุ่นมันแหมนางอ่ะมันเป็นจังไดล่ะ
อิหยังล่ะบัดนี้ โอ้ย อิหยังจะเป็นสภาพนี่แม่เขาลืมใส่น้ำบ่
โอ้ยจักแม่นหยังแล้วไงกุ้มกุ้มกุ้มขึ้นมาใส่กู
บ่ขุดมันเด้อเนาะ
บอกกูมาเบิ่งซื่อๆว่าฝนห้ำแล้วกูสิขุดดีบ่หรือบ่ดี
เจ้าอย่าขุดขุดบ่ดีดอกข้อยสิมาขุดเอง
เอาบ่
แม่น ข้อยสิขุดไปเบิ่งบั้งไฟจักหน่อยนี่
อันบ่น่าอีกจังหนึงกูก็ว่าสิบ่ขุดมึงอย่าอย่าเอาไปอันนี้เถอะเขาว่ากิโลละบ่พอบาทน่ะนะมันบ่คุ้มค่าน่ะที่มาเบิ่งนี่
บ่พอบาทก็ขายตัวจะสิเฮ็ดจั่งใดซั้นน่ะ สิเอาถิ้มไว้จั่งซี้เขามาลักเจ้าสิเฮ็ดจั่งใดล่ะแม่
โอ้ ยผู้ใดสิมาลากนางมึงก็อย่าเว้าไปเรื่อยๆหลายเถอะไปไปมึงเศร้าเว้า
โอ้ยสมัยนี้ไปข้อยสิพาเจ้าไปซั้นน่ะ
เอามึงเศร้าเว้าเพิ่นมันนี่กูรำคาญมันแห้งได้เดียวนี่
มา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  โอ้
เขาหูดังหูหยังกูกูอู้ยกูสิยังอีกอยู่บ่นี่แหม่
ฮะยังยัง
อุ้ยมึงหาแหวนมาให้กูเบิ่งแหน่กูคือไอ้ค่ะแต่มันมาเขาหูดังกูหมดแล้วบ่
แม่ ทำใจดีๆเด้อ
ฮะ โอ้
ทำใจดีๆเด้อ
มันเข้าเต็มหมดเลยได้เดี๋ยวมึงอย่าสิเว้ามาก
นั่นล่ะเอ้า เอ้า เดี๋ยวเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ยอี ปากนี่ตัวนี่มันตัวกูบ่เหรอ
โอ้ ยโอ้ย
ขย้อนที่มันเข้าหูดังกูหมดนี่แหม่มันก็สร้างให้เป็นแต่อู้ยเขาหูเขา